เปิดคลิปล่าสุดที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทำการแสดง คู่กับแพรวพราวก่อนที่จะมีข่าว จากกรณีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ออกมาประกาศผ่านทางโซเชียล ภรรยานอกใจ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หรือบิ๊กธิติวุฒิ หรือบิ๊กบ่าวอุดรพาเพลิน สามีหมอลำคนดัง แพรวพราวแสงทอง ประกาศช็อกภรรยานอกใจกับคนใกล้ตัวที่อยู่ในวงหมอลำ กลายเป็นประเด็นร้อนแรงอยู่ในตอนนี้ต่อมาทางด้านชาวโซเชียล ติ๊กต็อก ก็ได้มีการเผยคลิปที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวขึ้นเล่นคู่กันในงานล่าสุด โดยสังเกตจากคลิปที่ทั้งคู่จะอยู่กันคนละมุม ไม่ค่อยหยอกล้อกันเหมือนแต่ก่อน แต่ก็ยังทำงานด้วยกันได้ ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีมากๆ เมื่อทำการแสดง ทางด้านแฟนคลับต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างมุมมองกันไป บางส่วนอยากให้กลับมาเป็นครอบครัวอบอุ่น และบางคนบอกว่าไม่ขอสนับสนุน